สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็ ยังอยู่ที่วัดกำแพงนะครับผมนี่วันนี้จะมาเช่าให้ FC นะครับ FC ฝากเช่าพระนามานะครับผมก็คือ จะเหลือเวลาแค่วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ2วันนะครับวันที่2กรกฎานะครับผมจะปิดจองแล้วนะครับนี่ครับเรากำลังหลอมเลยนะครับผมนี่ นะครับ วัตถุมงคลของทางวัดกำแพงนะครับจอบ4นะครับ เดี๋ยวเราไปจองกันเลยนะครับผมวันนี้นะพามาจองนะครับผม เข้ามาก็จะเป็นมณฑปนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ บรรยากาศ ในตัววัดนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปกราบพระกันก่อนนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อไปนะครับ เป็นรูปท่านนะครับผมนะครับหลวงพ่อไปนะครับ ด้านนี้เป็น รูปเหมือนหลวงพ่อไปนะครับสร้างเมื่อวันที่18ธันวาคม2494นะครับ นี่นะครับเป็นจุดจองวัตถุมงคลนะครับอยู่ด้านในนี้ เลย เดี๋ยวเราเข้าไปจองกันนะครับวันนี้ FC ฝากจองมานะครับผมแล้วก็ มาจองของผมเองด้วยนะครับ นี่นะครับก็มาจองให้ FC เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับที่ วัดกำแพงนะครับหลวงพ่อไปนะครับผมนะใครที่สนใจนะครับผมยังติดต่อมาได้นะ เหลือเวลาอีกวัน2วันเองนะครับผมนะครับ นี่เลยบรรยากาศนะครับ